รู้ใช่ไหมครับว่าลงมาดูคลิปแล้วเนี่ยต้องทำอะไรก่อนใช่ครับกดไลค์ซะมันง่ายกว่ามึงทำกิจวัตรประจำวันซะอีก ถ้าเป็นไปได้นะครับคลิปนี้ผมขอ สองพัน ไลค์นะการตัดคลิปแนวนี้เนี่ยแม่งโคตรเหนื่อยเลยครับ โอเคอย่าลีลาเลยดีกว่า เริ่มเลย และสนามเนี่ยมันเป็นพื้นหญ้าฟางโอ้โหโคตรคัน โอเคนะครับผมขอเสริมคลิปที่แล้วนิดนึงผมพูดตกหล่นไปเยอะมากก็จะมีทั้งหมดสี่ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกก็คือทำไมครูฝึกถึงอยากให้พวกเราเก็บกระดูกไก่ใช่ครับครูฝึกเนี่ยเขาอยากรู้นะครับว่าพวกผมเนี่ยมีความรับผิดชอบหรือไม่ประเด็นที่สองนะครับก็คือทำไมผู้พันเนี่ยถึงไม่ให้พวกเราเนี่ยซื้อของในค่ายก็เป็นเพราะว่าเขากลัวคนบางกลุ่มเนี่ยแอบไปซื้อบุหรี่หรือของมีคมอะไรพวกนี้ประเด็นที่สามนะครับทำไมบางครั้งผมพูดว่าพี่ทหารทำไมบางครั้งผมพูดว่าครูฝึกอันนี้ผมพิจารณาจากสีหน้านะครับครูฝึกเนี่ยเขาจะหน้าโหดๆหน่อยส่วนพี่ทหารเนี่ยเขาจะหน้าแบบเด็บๆวัยรุ่นวัยรุ่นอะไรประมาณเนี้ยประเด็นที่สี่นะครับเรื่องราวของไอ้โรงเรียนอื่นเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างอันนี้ผมไม่สามารถให้คำตอบได้นะครับเพราะว่าผมกับโรงเรียนอื่นเนี่ยอยู่คนละกองกันแต่ว่าไอ้โรงเรียนอื่นเนี่ยมันสร้างวีรกรรมครับ เดี๋ยวผมค่อยเล่าทีหลังนะว่ามันสร้างอะไร หลังจากรวมตัวกันครบนะครับเราก็ต้องทำกิจกรรมต่อไปนะกิจกรรมต่อไปนะครับก็คือ ฐานกลางคืน ใช่ ช่วงนี้แหละแม่งเป็นช่วงที่แบบว่าสนุกสุดๆแล้วฐานแรกที่เราได้ไปนะครับจะเป็นฐานดูดาวนะซึ่งจะมีผู้พันเนี่ยสอนดูดาวนะครับว่าดาวนี้มันคืออะไรดาวนี้มันผ่อนยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นคนละดาว ก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่า แม่งโคตรน่าเบื่อ ฐานต่อไปที่เราจะเล่นนะครับมันจะเป็นฐานจกไหนะซึ่งทุกคนเนี่ยต้องจกไหนะครับเพื่อที่จะทายว่าในไหนั้นเนี่ยมันจะมีอะไรแล้วบังเอิญไอ้กองก่อนหน้านี้ที่มันเล่นเนี่ยผมเห็นมันคุยโคตรดังเลยนะคุยประมาณว่าในไหนั้นน่ะมันมีอะไรมันก็คุยว่าเฮ้ยมึงจับได้ตัวอะไรวะกูจับได้คางคกเว้ยเฮ้ยกูกูจับได้กบเว้ยอะไรประมาณเนี้ยผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันพูดจริงกันหรือเปล่าพอถึงเวลาจับจริงแล้วเนี่ยตอนผมจกไหปุ๊บสัมผัสแรกเลยนะครับก็คือมันเป็นตุ่มๆครับ ผมก็เดาว่าน่าจะเป็นคางคกนะพอผมไปตอบพี่ทหารว่าคางคกสรุป มันผิดครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าตุ่มๆเนี่ยมันตัวอะไรกันแน่นะก็ ลองไปเดากันเองนะครับถ้าตอบผิดนะครับก็จะโดนลงโทษนิดหน่อยนะลุกนั่ง สองสาม ทีก็ไม่ค่อยหนักมากเท่าไหร่ ฐานต่อไปที่เราต้องไปต่อนะครับก็คือฐานปิดตาโดยที่เราเนี่ยจะต้องเอาผ้าพันคอปิดตาตัวเองนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องเอามือเนี่ยแปะไหล่คนข้างหน้านะครับเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องเดินด้วยอุปสรรคที่เรามองไม่เห็นอะไรเลยพอปิดตากันครบนะครับก็พี่กล้วยเนี่ยก็จะนำพาพวกเราเนี่ยไปที่จุดหมายนะฮะพอถึงเรียบร้อยแล้วเนี่ยคราวนี้แหละครับพวกเราก็ต้องเดินกันเองด่านแรกนะครับผมจำได้ว่าน่าจะเป็นเชือกนะก็คือให้เราเนี่ยไต่เชือกแล้วก็เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะครับในระหว่างที่พวกผมกำลังเดินเนี่ยก็ได้มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับก็คือครูที่ปรึกษาเนี่ยเอาอะไรมาแกล้งพวกผมก็ไม่รู้ครับแม่งทำให้พวกผมเนี่ยแต๋วแตกกันทั้งกองเลยนะโดยเฉพาะไอ้แก๊งมึนๆเนี่ยแม่งกรี๊ดแตกเลยอันนี้กูเล่าไปกูก็ขำไปนะพอเดินไปเรื่อยๆนะครับก็จะเจอด่านที่สองนะด่านที่สองเนี่ยเหมือนพวกเราต้องลอดช่องอุโมงค์อะไรสักอย่างหนึ่งนะในระหว่างที่พวกผมกำลังคืบคลานเนี่ยก็ได้มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นอีกแล้วตอนที่ออกจากอุโมงค์เนี่ยหัวผมเนี่ยไปโขกกับกิ่งไม้ครับซึ่งไอ้กิ่งไม้เนี่ยมันอยู่ทางออกพอดีเลยเว้ยคือโดนปุ๊บโคตรเจ็บแน่นอนมันไม่ได้โดนผมคนเดียวนะครับมันโดนเกือบทุกคนอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าตอนเขาทำฐานเนี่ยเขาตรวจทานดีหรือยัง โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย พอเล่นฐานนี้เสร็จนะครับเราก็ต้องไปฐานต่อไปนะดูเหมือนว่าพวกเราเนี่ยจะเล่นฐานนี้เร็วเกินไปด้วยทำให้ผัดกองเนี่ยไม่ตรงเวลานะเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราก็ต้องรอก่อนนะครับในระหว่างที่พวกเรากำลังรออยู่เนี่ยมันจะมีหนึ่งตัวละครโผล่มาครับมันก็คือ ลูกผู้พันครับ ในขณะที่ผมกำลังรอเนี่ยพวกผมก็บ่นพำเพลือนะว่าโอ้ยเมื่อไหร่จะได้ไปครับพี่เมื่อไหร่จะได้ไปเนี่ยมันรอนานแล้วนะครับอะไรประมาณนี้ จังหวะนั้นแหละครับอยู่ดีๆเนี่ยไอ้ลูกสาวผู้พันเนี่ยมันด่าพวกผมเฉยเลยครับด่าประมาณว่าโอ้ยแค่นี้พวกมึงรอไม่ได้กันเหรอวะฮะไอ้พวกโง่ดูพี่ทหารคนนี้สิเขายังอดทนได้เลยทำไมพวกมึงรอไม่ได้กันวะฮะแน่นอนกองพวกผมโดนด่าแบบนี้แม่งก็ยอมไม่ได้ครับแม่งก็ต้องด่าคืนนะครับว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงปากแซบจังวะเฮ้ยเฮ้ยมึงพูดแรงไปเปล่าน้องถ้าน้องอยู่คนเดียวเนี่ยน้องโดนกระทืบแล้วนะน้องรู้เปล่าพูดในเชิงคมๆอ่ะไม่ใช่เชิงด่านะจนพี่กล้วยเนี่ยเขาก็เฉลยนะครับว่า
เฮ้ยพวกมึงใจเย็นก่อน ไอ้นี่ลูกสาวผู้พัน
ก็ตามนั้นแหละครับและยังไม่หยุดแค่นี้นะไอ้ลูกสาวผู้พันเนี่ยแม่งยังปากแซบต่อแม่งด่าผู้ผมเกือบทั้งกองอ่ะ แล้วผู้ผมก็ทำอะไรไม่ได้ไง ก็ทำได้เพียง ยิ้มให้ ต่อไปก็จะเป็นฐานสุดท้ายแล้วนะครับฐานสุดท้ายเนี่ยจะเป็นฐานที่ค่อนข้างจะหลอนมากเพราะมันเป็นฐานเกี่ยวกับผีเว้ย ซึ่งผมจะตั้งชื่อฐานนี้ว่า ผีเฮี้ยนวิญญาณหลอน เริ่มมาเนี่ยก็จะมีครูฝึกนำพาเราไปสถานที่หนึ่งนะครับมันเป็นสถานที่ค่อนข้างจะน่ากลัวมากมันดูแบบเหมือนจะเป็นป่าช้านะจากนั้นเนี่ยครูฝึกคนนี้เนี่ยเขาจะเล่าเรื่องน่ากลัวน่ากลัวให้พวกเราฟังนะครับเพื่อบิ้วบรรยากาศนั่นเองและเขาเนี่ยก็จะ jump scare พวกเรานะครับโดยที่เขาจะเอาไฟฉายเนี่ยเจาะหน้าตัวเองแล้วก็แฮ่ เป็นไง น่ากลัวปะ เมื่อกี้ครูฝึกเขาหยอกเล่นพวกเราเฉยๆนะครับแต่ว่าในตอนนี้แหละเขาจะเล่าเรื่องจริงๆให้พวกเราฟังแล้วนะครับอันนี้ทุกคนก็โปรดมีสติในการรับฟังเนื้อหาต่อไปนี้ด้วยนะครับว่าเป็นเรื่องจริง หรือเรื่องแต่ง เขาจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับลูกศิษย์ของเขานะครับที่เสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่แล้วครูฝึกคนนี้เนี่ยเขาก็เสียใจเป็นอย่างมากที่ไม่สามารถปกป้องลูกศิษย์ของเขาได้ซึ่งครูฝึกเนี่ยเขาอยากให้พวกเราเนี่ยมาร่วมไว้อาลัยกันเขาจึงนำพาพวกเราไปสถานที่นั้นครับ สถานที่นั้นเนี่ยก็จะเป็นบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่งครับที่บรรยากาศเนี่ยค่อนข้างจะวังเวงมาก พอได้เข้าไปปุ๊บ แม่งโคตรมืดเลยไอ้เหี้ยแต่ก็มีแสงจากเทียนนิดนึงก็พอให้เห็นบ้างอะตรงกลางห้องเนี่ยก็จะมีโลงศพนะครับใช่ฮะในโลงศพนั้นก็จะมีร่างไร้วิญญาณอยู่ครูฝึกเนี่ยก็จะให้พวกเราเนี่ยสวดมนต์ภาวนาไว้อาลัยนั่นเองนะฮะในขณะที่กำลังสวดมนต์เนี่ยก็จะมีเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กข้างนอกเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับ แม่งมีคนตด ไอ้เหี้ย คือสถานการณ์ตอนนี้มันกำลังแบบหลอนๆเลยเว้ยแม่งมีคนตดแล้วทุกคนเนี่ยมันก็ตามหาตัวนะครับว่าใครตดวะไอ้เหี้ยใครตดวะแม่งก็ไม่มีใครสารภาพสักคน เออ กูไม่ได้ตดนะน้องๆ แล้วโลงศพเนี่ยก็จะมีผีโผล่มานะครับมาหลอกพวกเรานั่นเองนะมันก็คือพี่ทหารปลอมเป็นผีนั่นแหละจากนั้นเนี่ยพวกเราก็วงแตกวิ่งกันกระเจิงเลยนะสรุปเรื่องราวที่ครูฝึกเล่าเนี่ยก็คือเขาโม้นะครับ หลังจากนี้เนี่ยก็จะได้เวลานอนแล้วนะครับก่อนจะนอนเนี่ยเขาก็จะให้กินข้าวก่อนนะมื้อนี้ก็จะเป็นข้าวต้มนะครับผมก็กินง่ายๆหน่อยพอกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ได้เวลากลับเข้าโรงนอนนะครับ เวลาผมนอนเนี่ยผมจะใช้กระเป๋าเป็นหมอนผ้าเช็ดตัวเนี่ยจะเป็นผ้าห่มก็จะได้ท่านอนประมาณนี้เลยแม่งโคตรปวดคอแต่ว่าการนอนค่ายทหารเนี่ยมันดีกว่าการนอนค่ายลูกเสือปกติอีกนะ คือไอ้พวกแก๊งมึนๆเนี่ยมันไม่สามารถจี๊ดจ๊าดเหมือนค่ายปกติได้ไงเพราะว่ามันจะมีพี่ทหารเนี่ยประจำการอยู่นะครับคือเอาง่ายๆเฝ้าอยู่นั่นแหละถ้าใครแม่งไม่นอนเนี่ยมึงจะโดนพี่ทหารเนี่ยจับลงโทษนอนข้างนอกแทนเลยนะ โอเคก็ต่อจากนี้ผมก็ขอนอนก่อนแล้วกัน พอมาวันที่สองนะครับก็ช่วงเวลานี้เนี่ยก็จะมีพี่ทหารเนี่ยมาเป่านกหวีดนะครับเพื่อที่จะพาเราไปออกกำลังกายนั่นเอง เอาจริงๆผมตื่นประมาณตีสี่กว่าๆนะเพราะว่ากูนอนไม่หลับเวลาออกกำลังกายเนี่ยก็ปกตินะครับก็วิ่งกระโดดตบยืดเส้นยืดสายอะไรประมาณเนี้ยพอออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะปล่อยพักนิดหนึ่งนะปล่อยให้มึงไปกินน้ำปล่อยให้มึงไปปัสสาวะอะไรพวกเนี้ยพอทำกิจกรรมตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะให้ไปกินข้าวนะครับข้าวมื้อนี้ผมจำได้เลยมันคือแกงเขียวหวานเว้ยคือว่าจะมีครูฝึกท่านหนึ่งคือสั่งให้พวกผมเนี่ยแดกข้าวให้หมดถ้าใครแดกข้าวไม่หมดเนี่ยคือมึงไม่ต้องเล่นกิจกรรมต่อไปแล้วผมเป็นคนไม่กินผักไงแม่งต้องฝืนจำนวนตัวเองอ่ะกินไอ้พวกมะเขืออือหือไอ้เหี้ยโคตรเปรี้ยวเลยไอ้สัตว์ กิจกรรมต่อไปที่เราจะเล่นนะครับมันก็คือกิจกรรมเล่นฐานนะฮะแต่ฐานครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบดินโคลนเลยเว้ยเออสาเหตุที่พี่ทหารไม่ให้อาบน้ำเมื่อวานเนี่ยก็เพราะว่าเขาอยากให้พวกผมเนี่ยจัดเต็มเลยเลอะให้เต็มที่ไปเลยจะได้อาบน้ำทีเดียววันนี้ โอเคช่วงนี้ผมจะเล่าแบบสั้นๆแล้วกันนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรเลยในแต่ละฐานเนี่ยก็จะเล่นกันปกติแหละก็จะมีฐานปีนข้ามกำแพงมีเดินบนยางฐานโหนเชือกฐานมุดใต้หนามแล้วก็ฐานมุดท่อครับไอ้ฐานพวกนี้เนี่ยมึงจะเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้นะครับเพราะว่าพี่ทหารเนี่ยเขาไม่ได้บังคับซึ่งผมเนี่ยผมเล่นแค่ฐานเดียวนะก็คือฐานที่มันลอดใต้หนามอ่ะแค่นั้นเลยพอเล่นกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ต้องไปรอเล่นฐานสุดท้ายนะครับในระหว่างที่รอเนี่ยผมเห็นหลายคนเนี่ยมุงอะไรกันไม่รู้เว้ย แม่งเหมือนจะมีเรื่องอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วกูเป็นคนชอบเสือกเรื่องชาวบ้านอยู่แล้วไงกูก็ขอเสือกหน่อยละกันและเหตุการณ์นี้ก็คือ มีคนต่อยกันครับ ซึ่งไอคนที่ต่อยเนี่ยมันไม่ใช่โรงเรียนผมนะมันคือโรงเรียนอื่นเว้ยคือต้องเกริ่นอย่างนี้ก่อนไอโรงเรียนอื่นที่มันเข้าค่ายเดียวกับผมเนี่ยมันมีรุ่นพี่ด้วยคือเรื่องราวเนี่ยอันนี้ผมได้ยินมานะคือไอ้รุ่นพี่เนี่ยมันสั่งไอ้รุ่นน้องเนี่ยทำนู่นทำนี่จนไอ้รุ่นน้องเนี่ยมันโมโหก็เลยเกิดการต่อยกันอะไรประมาณเนี้ย แล้วคนที่มาเคลียร์เนี่ยก็คือพี่กล้วยกองผมครับพวกมันเนี่ยได้เจอร่างทองของพี่กล้วยด้วยนะ โดนด่ายับโดนลงโทษยับยับเลยอะหลังจากนี้ผมก็จำอะไรไม่ได้แล้วนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ ฐานสุดท้ายนะครับก็จะเป็นฐานโดดหอนะตอนแรกเนี่ยผมก็จะไปเล่นอยู่แล้วแหละเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่กลัวความสูงนะครับแต่ว่าเพื่อนผมเนี่ย ไอ เอ วี เนี่ยมันก็บอกว่าเฮ้ยบิ๊กมึงจะไม่เล่นจริงๆหรอวะครั้งเดียวในชีวิตนะเว้ยพูดในเชิงแบบว่ามึงมาครั้งเดียวในชีวิตเนี่ยก็มาเล่นแบบเป็นประสบการณ์หน่อยอะไรประมาณนี้สรุปก็คือ กูเล่นครับ กูเล่นเพื่อมาเล่าให้พวกมึงฟังแบบนี้ไง เหี้ยปัญญาอ่อนชิบหาย หลังจากนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับที่พวกผมจะได้อาบน้ำซึ่งโรงอาบน้ำเนี่ยมันจะอยู่หลังโรงนอนนะครับในขณะที่ผมกำลังจะไปอาบน้ำเนี่ยพอเดินเข้าไปในโรงอาบน้ำปุ๊บ โอ้โหไอ้เหี้ยกูนึกว่าสงครามโลกไอ้เวร แม่งสาดน้ำกันแบบบุ้ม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 เลยบางคนแม่งก็แกล้งกันบางคนแม่งก็โดดลงอ่างบางคนแม่งก็แอบโชว์ดาบ lightsaber กันไอ้เหี้ย แม่งทำให้ผมไม่กล้าอาบเลยตอนแรกผมจะอาบไอ้ตรงที่มันเป็นห้องๆนะแต่ว่าพวกมันเนี่ยคุมหมดเลยเว้ยผมเลยตัดสินใจอาบข้างนอกแม่งเลยข้างนอกเนี่ยมันจะมีสายยางให้อาบน้ำอยู่นะครับผมก็อาบกับเพื่อนตรงนั้นเลยพออาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็ถึงเวลาแล้วครับที่ผมจะต้องเปลี่ยนเป็นชุดเสื้อกองทัพบก พอแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกลุ่มแรกที่ทักผมเลยก็คือไอ้แก๊งมึนครับไอ้แก๊งมึนเนี่ยมันชมผมใหญ่เลยนะว่าโอ้โหเพื่อน มึงแต่งชุดโคตรเท่เลยว่ะใจแม่งโคตรได้เลยว่ะเพื่อนอะไรประมาณเนี้ยผมก็ยิ้มให้นะครับอืมเป็นมารยาทนะส่วนกลุ่มที่สองที่ทักผมเนี่ยก็คือ พี่ทหารครับตอนนั้นผมคิดในใจเลยชิบหายแล้วกูเขาก็เรียกผมไปคุยนะครับว่า เฮ้ยไอ้หนุ่มเสื้อที่มึงใส่เนี่ยเสื้อพี่มึงใช่ไหมผมก็รีบตอบทันทีเลยว่าใช่ครับแล้วพี่ทหารก็พูดว่า อ๋อ ลูกเสือนี่เองกูก็นึกว่าคนหนีเกณฑ์ทหารมาแม่งใส่เสื้อเสมือนเลย เกือบชิบหายแล้วกู หลังจากนี้เนี่ยผมก็กลับไปเปลี่ยนชุดเหมือนเดิมเลยนะเท่านี้ก็ถือว่าท้าทายพอแล้ว ในช่วงนี้นะครับเขาจะปล่อยให้พักผ่อนเต็มที่เลยนะครับแล้วพี่ทหารเนี่ยก็จะมีของมาขายเพิ่มด้วยนั่นก็คือเฟรนช์ฟรายกับไก่นักเก็ตนั่นเองซึ่งก็ขายเป็นแก้วเล็กๆเหมือนเป๊ปซี่นั่นแหละแก้วละยี่สิบบาทผมก็ซื้อเฟรนช์ฟรายมาแก้วหนึ่งนะพอกินเข้าไปปุ๊บ มันก็รสชาติเหมือนเฟรนช์ฟรายนั่นแหละ มึงใช้รสชาติแบบไหนล่ะ รถแลมโบรถสิบล้อรถมอไซค์ ทุย พอมาช่วงบ่ายนะครับเขาก็จะเรียกรวมที่หอประชุมนะเพราะว่ามันจะมีหน่วยงานอะไรไม่รู้อันนี้ผมจำไม่ได้มาอบรมพวกเรานะครับจะอบรมเรื่องเกี่ยวกับการใช้ชีวิตนะครับมันก็จะมีคนมาเทศนาโวหารให้พวกเราฟังนะครับแบบว่าเอ้ยพวกมึงเนี่ยโตมามึงอย่าลืมตอบแทนบุญคุณพ่อแม่มึงด้วยนะเพราะว่าคนที่เป็นห่วงมึงที่สุดมันไม่ใช่แฟนหรือเพื่อนมึงหรอกนะมันก็คือพ่อแม่มึงนั่นแหละและเขาก็จะเปิดคลิปเศร้าๆให้พวกผมดูนะครับแบบว่าจะได้คิดถึงพ่อแม่อะไรประมาณนี้
わかりました。娘のために先生の子供を妊娠すればよろしいのですね。
เดี๋ยวกลัวไม่ใช่ละ พออบรมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะปล่อยไปซ้อมละครนะฮะใช่ครับกิจกรรมต่อไปที่เราจะทำเนี่ยก็คือ แสดงรอบกองไฟ พอเวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะครับเขาก็จะนัดรวมหน้าหอประชุมนะเพื่อที่จะแสดงรอบกองไฟนั่นเองซึ่งเขาจะให้แยกเป็นห้องนะครับโรงเรียนผมเนี่ยมีทั้งหมดแปดห้องถ้ารวมโรงเรียนอื่นด้วยเนี่ยก็จะมีทั้งหมดเก้ากลุ่ม โดยการแสดงละครเนี่ยเขาจะสุ่มเอานะครับว่าห้องไหนได้เริ่มก่อนอันนี้ผมจำไม่ได้แล้วว่าเขาสุ่มยังไงนะการแสดงในแต่ละห้องเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะบางห้องเนี่ยก็จะแสดงละครแบบนิทานบางห้องเนี่ยก็อาจจะเต้นบางห้องเนี่ยอาจจะแสดงแบบตามคลิปที่มันพูดอะไรประมาณเนี้ยพอห้องนั้นแสดงละครเสร็จแล้วใช่ไหมก็จะมีคำชมในแต่ละห้องนะครับชมแบบว่า เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆพอแสดงการครบทุกห้องแล้วเนี่ยก็จะทำการกล่าวปิดพิธีแสดงรอบกองไฟนั่นเองผมจำได้เลยมันก็คือเพลงสามัคคีชุมนุมนั่นเอง พวกเราเรามาชุมนุมตะโกนใจนะสมานสมาน หลังจากนี้นะครับเขาจะให้พวกเราไปนอนนะครับก็ขอนอนก่อนแล้วกันนะครับน้องๆพี่เหนื่อยแล้ว พอมาวันที่สามนะครับก็จะเป็นวันที่พวกเราเนี่ยจะได้กลับบ้านแล้วนะครับก็จะเป็นวันอิสระเลยนะครับไม่มีอะไรให้ทำเลยพี่ทหารเนี่ยจะให้พวกเราเนี่ยไปอาบน้ำเตรียมสัมภาระกลับบ้านอะไรประมาณเนี้ยแต่ผมจะไม่อาบน้ำนะครับเพราะว่าผมขี้เกียจผมเปลี่ยนแค่ชุดพออันนี้ผมสารภาพตามตรงเลยแล้วครูฝึกเนี่ยเขาจะเรียกรวมตัวไปหอประชุมนะครับจากนั้นเนี่ยพวกเราเนี่ยจะทำพิธีปิดค่ายลูกเสือนั่นเองแต่ว่าของผมเนี่ยจะไม่มีการโยนหมวกในค่ายนะครับเพราะว่าครูฝึกเนี่ยเขาขอพอปิดพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ได้เวลา กลับบ้านแล้วครับ ก่อนจะกลับบ้านเนี่ยพวกผมเนี่ยก็กวนตีนพี่กล้วยด้วยนะแบบว่าเฮ้ยอย่าโดนหมอกว่ะเฮ้ยอย่าโดนคานว่ะเฮ้ยอย่าโดนลูกนั่งว่ะอะไรประมาณเนี้ยก็เป็นโมเมนต์ตลกๆนะครับก่อนที่จะกลับบ้านนะ เรื่องราวก็จบเพียงเท่านี้ครับต้องขออภัยด้วยละกันนะครับถ้าผมพูดอะไรผิดไปนะช่วงหลังๆเนี่ยผมอาจจะพูดแบบรวดๆหน่อยเพราะว่าผมเหนื่อยนะครับอืมเหนื่อยจริงการทำคลิปแนวนี้เนี่ยใครมีประสบการณ์เข้าค่ายแปลกๆก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ โอเคก็ บ๊ายบาย